ผมเป็นเด็กแว้นขี้เมา ใครๆอ่ะเขาก็หาว่าผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมา reaction อะไรของเจน
TheHiddenCharacter นั่นเองค่ะ หรือว่าชื่อย่อ
ย่อมาจาก
ที เอชซีอ่า
ที เอส ซีนั่นเอง ซึ่งวันนี้คำเปิดตั้งแต่การแบบว่าไทม์ไลน์เนาะไทม์ไลน์ของช่องอ่าของ
yeah yeah yeah
BeOnCloud เนี่ยจะทำอะไรบ้างในปีนี้ก็โปรเจกต์นี้ได้กำเนิดขึ้นแล้วนะคะทุกคน
ใช่
ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเรียลลิตี้รายการเนี้ยจะมีอะไรแบบว่าเพราะสุดท้ายอะรายการเนี้ยพอได้ผู้ชนะหรือว่าใดๆไปอะองค์ประกอบทุกอย่างจะถูกนำไปเป็นละคร เพราะฉะนั้นมันจะมีความเป็นบทละครอยู่ในอยู่ในรายการนี้อยู่ แล้วก็แบบไปต่อยอดเพื่อไปทำละครอีกทีเท่าที่แบบฟังมาแล้วแล้ววิเคราะห์มันเรารู้สึกว่ามันเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันน่าติดตามมากว่าจะเป็นยังไงเกิดขึ้นในเรื่องราวเอ่อ
อืม
teaser เรื่องนี้ก็ไปดูกันค่ะว่าพี่ปอนจะให้ปริศนาอะไรพวกเราบ้างไป
ผมเคยเป็นเด็กเอ็นนะครับ ผมเป็นเด็กแว้นขี้เมา ใครๆอ่ะเขาก็หาว่าผมปลอมอะครับ คนเขาชอบหาว่าผมแบบไม่มีสัมมาคารวะ ผมเคยถูกทักว่าถ้าดังแล้วจะตายโหงผมเชื่อนะ
ดังแล้วจะตายโหงเรียลลิตี้ที่เราตัวแสบมารวมกัน
ไปหงเลย
อุ้ยพี่ไม้
สามวันสามคืน
อยู่รวมกันสามวันสามคืน
คนคนนี้เคยโดนบูลลี่ไปโพสต์ลง Facebook ว่าเมื่อไหร่เกย์และกระเทยจะตายไปหมดโลก
โอ้โห
เฮ้ย
แรงมาก คือเริ่มมาก็แรงเลยเอาละค่ะทุกคน
งั้นพี่มา เอาละค่ะทุกคน
หลังจากที่เราได้ดู เอ่อ
ที เอส ซี จบไปแล้ว
ใช่
ใช่
สิ่ง
ก็เอาเอาวันที่เขาจะเริ่มไอ้นี่ on air ก่อน แล้วเราค่อยไปพูดสรุปเพราะว่าเดี๋ยวคนจะได้รู้ก็คือเขาจะมาครั้งแรกนะคะ
อ่า โอเค
ทุกคนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ เวลาเท่าไหร่นะเจน
สามทุ่มครึ่งนะคะ ทางช่องวันนะคะ
แต่ว่าไอ้ฉิงอี้เราไม่รู้ว่าเขาจะลงย้อนอ่ากี่โมงหรือจะสองวันต่อมา
ประมาณกี่โมงอืม
อันนี้ก็จะไกลไป ก็อาจจะเป็นไม่กี่ชั่วโมงก็น่าจะลงแหละ น่าจะนะ อันนี้ก็คือเดา
อืม
แล้วก็ตัวของ ที เอส ซี อ่ะจะเหมือนมีการเปิดโหวต อันนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าจะเปิดโหวตยังไงนะคะเหมือนเขาก็อาจจะตกเป็นเซอร์ไพรส์ทุกคนว่าจะเปิดโหวตยังไง
อืมอืมอืม
เพราะว่าพี่ปอนก็บอกแล้วว่าจะทำให้เสียตังค์น้อยที่สุด ก็เดี๋ยวเตรียมตัวว่าใครชอบคนไหนว่า
อืม
character ใครดีแบบผลงานที่เข้าไปดูในรายการนี้ก็อย่าลืมไปโหวตกันนะคะทุกคนอ่ะคุณเจนมีความคิดเห็นอะไรกับคลิปนี้คะคุณเจน
ใช่ คือฉันรู้สึกฉันจับประเด็นได้ว่าเหมือนเขาจะสนใจใน character ของเด็กก็คือเหมือนอย่างที่พี่ปอนเคยพูดไว้ตั้งแต่แรกนั่นแหละก็คือเคยเป็นเด็กเอ็นมาก่อนที่ฉันจับใจความได้นะเคยเป็นเด็กเคยเป็นเด็กเอ็นมาก่อนแล้วก็เป็นผู้ชายขี้เหล้า
อืม เออมี เออ
แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะปลอมเออมีคนด่าว่าปลอมแล้วก็อีกอันนึงก็คือเหมือนเขาบอกว่าถ้าผมดังอ่ะผมจะตายโหงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออแล้วก็อันสุดท้ายแรงสุดคือที่พี่มายพูดเลยว่าเนี่ยเคยบูลลี่ว่าเมื่อไหร่กระเทยหรือเกย์จะตายไปจากโลกอืม
เออวันปลอม แต่อันเนี้ย อันเนี้ยมันหมายอันเนี้ยมันหมายถึงว่าเหมือนมีคนไปโพสต์ด่าใครคนหนึ่งที่ที่เป็นเหยื่อการบูลลี่นั้นอะเป็นหนึ่งหนึ่งในคนนั้นแล้วเหมือนเอาภาพขึ้นแล้วอาจจะเป็นเขียนบูลลี่นั้นหรือเป็นคนละ
อืมอืม อืมอืม อืม
part แล้วตัดยำกันอันเนี้ยอันเนี้ยก็เลยไม่รู้ไม่แน่ใจเอออะไรเงี้ย
อาจอาจจะตัดสลับ
ก็ ก็เหมือนเขาน่าจะอยากฟังความคิดเห็นของคนทั้งหมดในนั้นด้วยว่าประโยคนี้มีความคิดเห็นอย่างไรหรือเปล่าไม่รู้อะดูดูจากรายการก็ยังเดาไม่ออกเลยว่าทำอะไรกันบ้างจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
character แตกต่างกันก็เยอะอยู่แล้วก็ความส่วนสูงเนี่ยเหมือนที่พี่ปอนบอกว่าคุณจะเจอคนที่ร้อยห้าสิบไปถึงร้อยสองร้อยเก้าสิบเออร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยก็ที่แบบเออว่ะจริงหน้าตาก็แบบแตกต่างกันอะไรเงี้ยเราว่ารายการเนี้ยสุดท้ายเขาน่าจะให้ดูทัศนคติแล้วก็ทัศนคติแหละเพราะว่าเห็นจากคำพูดของพี่มายที่เป็นเหมือนผู้ดำเนินรายการในในตอนจบอันอันแรก
อืมอืม อืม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  อืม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  อืมอืม
แล้วก็แบบการต่างๆรายการเนี้ยน้องมีการแบบดำเนินไปยังไงมีความให้สนใจยังไงแล้วก็ทักษะแต่ละคนมันเป็นยังไงแล้วจะต่อยอดไปยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยก็น่าสนใจใน ที เอส ซี ว่าจะออกมาเป็นยังไงอ่ะคุณเจน
อืม ของฉันนะฉันรู้สึกว่าพี่พี่มายอ่ะพูดว่าเอ่อกลุ่มผู้ชายเหล่านี้จะอยู่ด้วยกันสามวันสามคืนฉันก็เลยรู้สึกว่า
วันสามคืน
episode อ่ะมันน่าจะมากกว่าสาม อี พี แหละแต่แต่แค่ว่าไอ้สามวันสามสามคืนเนี้ยมันน่ามันน่าจะเป็นการมาเจอกันเพื่อเหมือนทลายกำแพงของเด็กกลุ่มเนี้ย
อืม
เออให้เหมือนแบบอยู่ด้วยกันได้ในบ้านหลังเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยแต่ฉันไม่รู้ว่าระยะเวลาในการถ่ายคือเขาถ่ายมาก่อนที่เหมือนเด็กกลุ่มเนี้ยเคยไปคอนเสิร์ตด้วยกันไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนไปคอนเสิร์ตล่าสุดที่เราเจอ
เออ
เจอเด็กกลุ่มเนี้ยก็คือประมาณเดือนเมเอ่อเดือนกุมภาเออที่เราเจอเด็กกลุ่มนี้แต่เด็กกลุ่มนี้ก็ดูมีความสนิทกันอยู่ในระดับหนึ่งที่ที่เราเห็นแบบว่าแต่เห็นไกลๆนะคือยังไม่ได้แบบว่าเออได้ไปดูนิสัยหรือใดๆอะไรของน้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ารายการเนี้ยเขาอาจจะถ่ายมาก่อนหน้านั้นเพื่อสามวันสามคืนเนี้ยเป็นการละลายพฤติกรรมแต่ใน
ป้าเออ เออ
episode หลังๆเนี่ยอาจจะมีภารกิจหรืออะไรสักอย่างของพี่ปอนคือฉันรู้สึกว่าเขาน่าจะทำมาเป็นเรียลลิตี้แล้วก็ให้เหมือนแบบใส่ความเป็นตัวเองลงไปสุดๆอ่ะเออฉันก็เลยแบบตั้งหน้าตั้งตารออยู่ว่าเขาจะทำออกมายังไงให้ให้แบบมันว้าวแต่ว่าตั้งแต่ episode เนี่ยกูก็ว้าวแล้วนะคือตัวอย่างเนี่ยกูก็ว้าวแล้วตั้งแต่แบบกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยปลอมคือกูดูแบบเฮ้ยทุกอย่างมันดูเปิดมาปังมากเลยแต่ก็ต้องไปดูว่าในเนื้อหาจริงๆจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตาม
เออ เออ แต่รู้สึกคำพูดทั้งหมดที่ที่ได้พูดออกมามันไม่ใช่ว่าผมนิสัยปลอมครับผมขี้เหล้า
เออเออเออ เออเออใช่ใช่
หรือว่าดังแล้วตายมันมันเป็นคือคนอื่นอะมองมองคุณยัง่ไงมากเลยอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวย้ำกันอีกรอบนะคะว่ารายการนี้จะมีการเปิดโหวตแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเปิดโหวตด้วยวิธีอะไรหรือใดๆนะคะทุกคนและแล้วก็ถ้าใครสนใจคนไหนแล้วก็แบบดูในรายการแล้วตอนแรกอาจจะไม่สนใจเลยแล้วพอแต่พอดูในรายการสนใจคนไหนก็อย่าลืมไปโหวตกันใครที่เคยเป็นแฟนคลับของน้องอาจจะเป็นแบบน้องเคยแสดงนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยก็ติดตามเขาต่อไปนะคะแล้วก็โหวตโหวตกันเข้าไปนะคะทุกคนแต่ยังไม่รู้วิธีโหวตเลยแต่ก็พูดแล้วว่ามีมีโหวตนะคะทุกคนเพื่อว่าเรื่องนี้เดี๋ยวย้ำอีกรอบว่าเรื่องนี้พอจบจบกับการเรียลลิตี้นี้จะถูกทำเป็นละครเอ้ยเป็นซีรีส์อะไรอย่างงี้เนาะผู้ชนะใดๆอะไรอย่างงี้ก็เพราะฉะนั้นการโหวตเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ดูดูน้องไปเลยว่าพัฒนาการเขาเป็นยังไงหรือ
มันเหมือน ใช ใช่ใช่ ใช่ อืม ใช่ ใช่
mindset ความคิดต่างๆแล้วก็นี่คือช่วงสุดท้ายแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เมน
แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรนะจ๊ะ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะจ๊ะว่าชอบคนไหนในสิบเอ็ดคนนี้นะจ๊ะหรือว่ามีใครอยากจะขายเมนของตัวเองนะคะแล้วก็รับรู้ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์นะคะของคลิปที่เรา react เนี้ยไว้ด้านล่างนะคะก็สามารถไปกดดูติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนแล้วบ๊ายบาย